แต่อันเนี้ยแจกอันเนี้ยกูแจกส่งไปให้เลยฟรี กราบสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับผม Tseb Channel นะฮะว่าหลังจากที่หมดคอนเทนต์ในหัวไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมก็เลยไปถามเพื่อนๆไปถามน้องคนหนึ่งมาเขาบอกว่าอ่ะพี่ลองรีวิวไอ้เซตแมคโดนัลล์ที่เป็น BTS Meal ด้วยความที่ผมอ่ะไม่ใช่ติ่ง BTS ตอนแรกก็เออไม่ทำแล้วเออไม่ทำแล้วไม่ทำใครจะทำไม่มีทำก็ได้เพราะว่าผมก็เลยไปหาข้อมูลจากเพื่อนที่ว่ามันเป็นติ่ง BTS หรือว่าติ่งบังทันเนี่ยว่าไอ้ไอ้ชุดเนี้ยมันเป็นยังไงทำไมคนมันชอบกันเพื่อนก็บอกว่ามันเป็นแบบของที่น่าสะสมทนุถนอมน่าเก็บเออเข้าใจเข้าใจความเป็นติ่งคนที่ว่าเป็นติ่งใช่ไหมล่ะอ่ะได้เดี๋ยวลองซื้อมารีวิวให้ดูเดี๋ยวผมโทรสั่งก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมมารีวิว
A few moments later.
มาแล้ว มาแล้วครับทุกคนตอนนี้แก๊ปก็ได้มาส่งของให้เราเป็นที่เรียบร้อยชุด BTS Meal มันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันดับแรกที่เราได้มาก็เป็น เอ๊ะเป็นน้ำนี่เป็นไงทุกคนสีม่วงทำไมต้องสีม่วงด้วย แล้วก็อีกอันนึงนะครับทุกคนจะเป็นเซตของ แมคโดนัลล์ ที่เขาให้มาก็จะมีอันนี้ แล้วก็เนี่ยทุกคนจากทรงแล้วทุกคนน่าจะชอบแบบนี้ปะไออันเนี้ยเขาบอกว่าซอสมันรสชาติแปลกๆเขาบอกว่าซอสมาจากเกาหลีมีมะเขือเทศให้มาสามซองเซตเนี้ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ผมได้มาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าทำไมเป็นสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นสิ่งที่เขาแถมมาให้กับไอเซตบังทันเซต BTS Meal ใช่ไหมล่ะก็จะมีน้ำมีเฟรนช์ฟรายทุกคนเฟรนช์ฟรายเป็นเป็นกล่องแบบ original ของแมคโดนัลล์อยู่แล้วอ่ะอืมกินก่อน อืม เป็นนักเก็ตสิบชิ้นอืมกล่องสวยอยู่นะดูทุกคนดูดูเฮ้ยกล่องสวยนะเว้ย เข้าใจแล้วทำไมคนถึงอยากเก็บสะสม นี่ นี่ มันเป็นนักเก็ตสิบชิ้น แค่นี้แหละครับเหลือร้อยเก้าเก้า เหลือร้อยเก้าเก้าได้แค่นี้ ก็คือจะมีอันเนี้ยซองซองที่เขาเขียนว่า The BTS Meal กับซอสสองอันน้ำโค้กเฟรนช์ฟราย original แล้วก็นักเก็ตสิบชิ้นก็จะมีเท่านี้ตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นพิเศษถ้าซื้อไอเซตเนี้ยมันจะลด ตัวนี้ เบอร์เกอร์ซามูไรเบอร์เกอร์เพิ่มมาอีกห้าสิบเอ็ดบาทผมคิดว่าอันเนี้ยผมไม่อิ่มเว้ยผมก็เลยสั่งตัวนี้มาด้วยก็ทั้งหมดก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันชิมจากน้ำโค้กก่อนเลยกันผมหิวน้ำ อืม น้ำโค้กก็รสชาติแบบน้ำโค้กอะใช่กูพูดไงแบบมีรสหวานๆนิดนึงเลมอนหน่อยๆอย่างเงี้ยเหรอแต่เป็นไฟเยอะอร่อยเป็นไฟอร่อยอืมกูขออร่อยสัตว์ อืมต่อมาเป็นนักเก็ตกล่องเนี่ยมันจะเขียนว่า ด้านหน้าเนี่ยเขียนว่า BTS Meal ใช่ป่าวะ The BTS Meal นะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็เขียนว่าสิบชิ้นข้างๆก็จะเป็นตราของ BTS กับ McDonald's แต่กล่องเป็นสีม่วงกล่องแม่งสวยมากโอ้ยยับยับยับด้านในนี่ทุกคนนักเก็ตน่ากินนะเว้ยนี่นี่นี่ข้างๆข้างๆข้างๆตรงนี้ก็มีเขียนอีกรอบว่าสิบแล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่าสิบเหมือนกันให้ชัวร์ว่ามีสิบชิ้นนะครับทุกคนส่วนด้านล่าง ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนักเก็ตก่อนเอาชิมแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ อร่อยสัตว์ มันนุ่มเว้ยอร่อยกว่านักเก็ตที่ขายที่โรงเรียนกูชัวร์อร่อยอร่อยอร่อยว่ะขออีกรอบ อืมรีวิวของกินนี่มันดีอย่างนี้เองอืมลืมพูดถึงอันนี้ ลืมพูดถึงเซตที่เขาให้มาก็จะเป็นอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นซองเหมือนเมคโดนัลล์เมื่อกี้ป่ะน่าจะเป็นซองเหมือนเนี้ย ซองสีม่วง นี่นะครับผม เหมือนเขาจะใส่ถุงมาน่าจะเพื่อแบบไม่อยากให้เปื้อนกับเฟรนช์ฟรายกับพวกของทอดอะไรอย่างงี้ป่ะนี่สวยนะเว้ย และด้านหลังก็เป็นตราของ เมคโดนัลล์กับ BTS เหมือนเดิมข้างๆก็เป็นเหมือนกันนะฮะข้างๆก็เป็นตราของ เมคโดนัลล์แล้วก็ BTS ถูกไม่แพงนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนก็ถ้าใครอยากได้มาเก็บสะสมก็ไปซื้อแต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้ผมแจกเลยกันเพราะว่าใครอยากได้ก็ทักมาไม่รู้มีคนอยากได้หรอเพราะผมไม่ได้เป็นติ่ง BTS อยู่แล้วก็แจกในนี้ก็จะมีเป็นซอสสองอันให้มา ก็จะมีเป็นซอสสองอันมองเห็นปะ นี่ก็จะมี sweet chili sauce กับ Cajun sauce นี่ฮะ sweet chili sauce กับ Cajun sauce จะมาชิมแบบมีซอสเบอร์เกอร์ผมยังไม่ได้ชิมนะเพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ในเซตนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะของ Cajun sauce กันก่อน มาดูกันว่ามันกินอะไรเข้าสุด โอ้ เลยอีกแล้วโอ้ อืม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องแกะไงให้ไม่เลยเนี่ย มาแล้วทุกคนมันเป็นซอสสีเหลืองๆคล้ายๆมายองเนสนะเมื่อกี้ลองชิมเข้าไปแล้วอันนี้บ้านที่เขาแบบชอบเก็บสะสมกันคนเนี่ยเอ้ยกูเคยกิน Cajun sauce เคยกิน sweet chili sauce เว้ยจากไหนวะแมคโดนัลล์มันเป็นซอสแบบ มายองเนสเผ็ดๆอ่ะเดี๋ยวแกะอีกอันนึงก่อนอีกอันนึงเป็น sweet chili sauce นะฮะอันนี้จะน่าจะเผ็ดกว่านะอันนี้เผ็ดแล้วนะแต่ว่าอันนี้น่าจะเผ็ดกว่า อืมนี่ sweet chili sauce อันนี้บ้านที่เขาชอบเก็บกันนี่กูเก็บไว้เนี่ยทุกคนหน้าตาซอสสองอันอันนี้อันนี้ sweet chili sauce อันนี้ Cajun sauce นะทุกคนอันนี้หน้าตาเหมือนมะเขือเทศเว้ยเดี๋ยวผมลองชิมอ่ะเฟรนช์ฟรายเลยกันเฟรนช์ฟราย อืมเนี่ยเหมือนมะเขือเทศเลยอะไรนะ sweet chili sauce อะไม่เผ็ดเผ็ดไม่เท่าไอ้นี่เว้ยเผ็ดไม่เท่า Cajun sauce Cajun sauce เผ็ดกว่า อืม Cajun sauce เผ็ดกว่างั้นเราจะมากินกันนะทุกคน อ๋อนี่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ลืมลืมลืมเกือบลืมเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์นะทุกคน นี่ อันนี้เขาเรียกว่าซามูไรเบอร์เกอร์เลอะอีกแล้วเลอะตลอดนะซามูไรเบอร์เกอร์ ก็เป็นผักอยู่ในนะทุกคนแล้วก็มีหมูอันนี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทซื้อรวมกับชุดนี้นะ หมูนุ่มมากๆแม่งละลายในปากคอยครับแม่งอร่อย ต่อไปเราจะกินนักเก็ตกับซอสนักเก็ตเปล่าๆก็อร่อยนะมาลองกับ Cajun sauce กันมา นี่นะทุกคน Cajun sauce นักเก็ตนั่งเข้ากับ Cajun sauce ว่ะ Cajun sauce อร่อยกับนักเก็ตแต่เป็นไฟเข้ากับ chili sauce มากกว่าเพราะมันคล้ายๆกับมะเขือเทศทุกคน เดี๋ยวผมผมลองนักเก็ตกับ chili sauce ก่อน อันนี้มันเหมือน chili sauce คล้ายๆกับซอสไก่ย่างห้าดาวอ่ะเนี่ย สรุปแล้วนักเก็ตนั่งกินได้ทั้งสองซอสอร่อยเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองใส่สองทั้งสองน้ำจิ้มเลยนะ อันนี้ Cajun sauce แล้วก็ chili sauce อืม ทุกคนอันนี้มันต้องลองสองซอสรวมกันอร่อยจัดมันเหมือนมีวาซาบิอยู่ด้านในด้วยเว้ยเมื่อกี้ก็แบบรวมกันอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะต้องไปลองเองทุกคนอันนี้อร่อยอร่อยจริงอย่าลืมแนะนำลองซอสพร้อมกันรอบดิเป็นไฟเป็นไฟ เนี่ยแม่งได้ อร่อยลองซอสลองซอสทุกคนเชื่อผมเนี่ยด้านหนึ่งสีเหลืองด้านหนึ่งสีแดงอร่อยไปลองไปลอง เบอร์เกอร์หน่อยเบอร์เกอร์จิ้มซอสดิเบอร์เกอร์จิ้มซอส อันนี้ไม่ชื่อว่าซามูไรเบอร์เกอร์ไปตามได้อร่อยหมูแม่งนุ่มมากบอกเลยเนี่ยทุกคนผมแนะนำแนะนำอย่างยิ่งในการกินซอสสองอันพร้อมกัน ท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้แต่ได้ความอร่อยหลัดชัวร์อร่อยชัวร์ อืมอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปนั่งกินแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างกล่องล้างอะไรมาให้ดูคนตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยซัดมันไปเรียบร้อยแล้วคุ้มไม่คุ้มไม่รู้แต่ที่แน่ๆอาหารแม่งอร่อยสัตว์ก็จะเหลือก็จะเหลืออะไรเหลือแก้วว้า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  ว้า เหลือแก้วเป็นของเมคโดนัลล์สีม่วงนี่ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เมคโดนัลล์ Meal ถุงเมคโดนัลล์กับตา BTS แล้วก็ตัวนี้ทุกคน ผมทำมันขาดคือกูเอาไปล้างแล้วมันก็ขาดเว้ยแต่ว่าตอนที่ผมล้างเนี่ยผมสังเกตเห็นข้อความข้างๆกล่องนี่ทุกคนเอาเป็นข้อความแบบนี้จากนั้นผมก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนว่ามันคืออะไรมันอ่านว่าอะไรเขียนว่าอะไรจากที่ผมไปหาข้อมูลมาให้ได้แล้วเนี่ยข้างกล่องตัวเนี้ยมันเขียนว่าโบรังแฮโบรังแฮมันเป็นภาษาบอกรักของบางทันหรือว่า BTS ก็คล้ายๆกับคำว่ารักนั่นแหละซึ่งคำว่าโบราเนี่ยมันแปลว่าสีม่วงมันก็คล้ายๆกับ I purple you ในภาษาอังกฤษประมาณนี้ว่าแบบ I purple you นะ อะไรอย่างงี้ป่ะมีความรู้ <laughs> คือกูกะจะแจกอันนี้แล้วก็ อันนี้ซึ่งอันเนี้ยมันขาดน่าเกลียดมากมันมันไม่ได้ขาดน่าเกลียดหรอกแต่ว่าสำหรับกูมันน่าเกลียดอะเออมันขาดแล้วกลายเป็นแบบเนี้ยอันนี้ก็ไม่แจกเลยกันหรือว่าใครอยากได้ก็ทักมาเลย แต่มันเน่าเออมันโดนน้ำแล้วมันเปื่อยพูดคำนี้ดีกว่าผมก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้นอกจากทิ้งถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเลยกันนะแต่อันเนี้ยแจกอันเนี้ยกูแจก ใครอยากได้ทักมาหากูหรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวแจกส่งไปให้เลยฟรีเพราะว่าผมไม่ใช่ติ่ง BTS หรือว่าบังทันอยู่แล้วนะก็เลยแจกเลยกันเก็บไว้ก็สำหรับผมมันกลายเป็นกระดาษรองปากกา สำหรับคนที่ไม่ติ่ง BTS แต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็เอาได้แต่ถ้าไม่มีใครเอาก็มันก็จะกลายเป็นกระดาษรองปากกาของผมเองแหละถ้าใครจะเอาเนี่ยใส่ถุงแบบนี้ไปให้ นี่แบบที่เมคโดนัลเขาให้มาเลย ก็วันนี้สำหรับคลิปรีวิวของ The B T S Meal นะฮะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ แต่มึงต้องไปลองสองซอส กินสองซอสพร้อมกัน อร่อยจริงๆ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ แต่ว่าอร่อยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วทุกคนก็ใครอยากไปซื้อก็ได้นะ ก็ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมแล้วก็รวมเบอร์เกอร์ก็กลายเป็นสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็ให้กดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วถ้าอยากใครอยากได้นี่ก็คอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวผมไปตอบกลับแล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย